เสียไม่ได้สีขาว โฮป
สีแดง
วันนี้สีไงสีแดง
สีแดงครับ ทางฝั่งซ้ายมือครับเสียไม่ได้เป็นทางฝั่งเสียไม่ได้นะครับสีแดงไอ้ขอไปครับหมายถึงว่าทีมสีแดงครับแอคแท็กเกอร์ทีมครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับโหเปิดฉากมาก่อนเลยยิงกราดมาก่อนผู้ชมฮะและยังไงครับทางฝั่งของทางโอ้ยเสียไม่ได้เหมือนจะจูนไม่ติดยังไงคิมโตยืนอย่างนี้ยังไงฮะ
โอ้ยคิมยังเหม่ออยู่เลยฮะโอ้
คิมยังเหม่อหรือเปล่าครับหรือว่าแค้นหรืออะไรฮะตรงนี้แต่เกมมันเริ่มแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้หรือยังไงครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับโอ้แต่
โดนยิงแล้วเปิดแล้วก็ตีใส่กันครับตรงนี้แต่ว่าโฮปครับเหมือนกับอ่าเรียบร้อยครับตรงนี้คิมโตโดนดิโมเมชั่นไปก่อนเลยฮะ
ครับ ครับ
เหมือนจะไม่ตายหรือเปล่าครับ
ดูเหมือน player ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูเหมือน
อืม
player เล่นแบบนี้นี่คือเขาน่าจะพร้อมนะก็คือไม่น่าติดปัญหาอะไร
ใช่ครับ อ่ะไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเป็นเสียไม่ได้ขึ้นนำมาก่อนสามต่อศูนย์ผู้ชมฮะแล้วยังไงครับตรงนี้ทางฝั่งของโอเว่นมูชีครับตรงนี้ฮะไล่กันอยู่โฮปยังไงต้องตีตื้นกลับมาแล้วผู้ชมครับแล้วโดนโดนกักศพจากทางฝั่งของทางเสียไม่ได้แล้วคุณผู้ชมแล้วเปิดปืนมาจังหวะที่สองตรงนี้ฮะกลายว่าเสียไม่ได้เปิดปืนในจังหวะที่สองเหมือนเป็นจังหวะที่ดีกว่าหรือเปล่าน้องชายครับตรงนี้
นะครับ อืมนั่นนะครับผมคือช่วงของโฮปที่สาดปืนไปนี่ก็ยังไม่รู้ว่าสาดนี่ล้มไปแล้วก็ยังตีใครไม่ได้นะกลายเป็นว่าอ่าถ้าเราเสียไม่ได้มาเปิดจังหวะปืนหลังจากที่โฮปยิงเสร็จครับเนี่ยฮะ
อืม ครับ
แล้วพอทีนี้เนี่ยโฮปปืนหมดแล้วยังไง ยังไงดูเหมือนจะล้อมกินหางทั้งวงหรือเปล่าแบบนี้
ครับอุ้ยแต่ก็ยัง
โอ้โอเว่นแล้วไปโดดผิดจังหวะฮะ
อุ้ยแต่ก็ยังอนิโมเมชั่นกลับมาได้สวยงามอยู่ผู้ชมฮะเนาะตรงนี้อ่า
อืมยังไงโอ้แล้วนี่คุณผู้ชมบอกมานี่เจอมือปืนอย่างนิกกี้สองหมื่นห้าเข้าไปดิเออ
อืม
อ้าวแพทริก
แต่ตอนนี้แพทริกยังไงครับแพทริกอุดอุดตรงนี้ครับแพทริกหาแถบหาจังหวะในการเล่นอยู่แล้วตีมาตรงนี้ครับแล้วมีดวงมีดของทางฝั่ง เอ่อโฮปนี่ไม่ธรรมดานะครับน้องว่าวครับประมาทเขาไม่ได้คุณผู้ชมแล้วตีมาแพทริกครับเป็น triple kill ตรงนี้ครับแพทริก
โอ้โห
แล้วไงแพทริกตีมาวงนี้แล้วนี่นิกกี้ครับนิกกี้สองหมื่นห้าตรงนี้ทำไมถึงนิกกี้สองหมื่นห้าน้องว่าวผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ อ๋อ ได้ดิวมาฮะได้ดิวตัวเอกมาครับผมซื้อตัวนิกกี้มาทั้งหมด
อ๋อ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
เออเราซื้อจริงด้วยฮะ
โอ้โห
แล้วยังไงอ้าว โยชิอุดอูดครับตรงนี้ฮะมาปะทะกับนิกกี้เสียไม่ได้ครับผมอ่ะแล้วมาเจอชอนกับโฮปเชอริงแกแล้วโดน trade กันไปแล้วยังไงคนสุดท้ายแล้วตีมาแรกหน้าเป็นโฮปก็จะยืนเป็นคนสุดท้าย
อืม แต่เสียไม่ได้เล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าเหลือเพียงเท่าไหร่ครับว่าวฮะเก้าผู้เล่นแล้วโฮปขึ้นมาแล้วครับเป็นสิบหกผู้เล่นครับเอ้ยปิดไม่ลงคนมีแผลและอเล็กเอ็กเหล่าซือราชันตรงนี้ยังไงฮะแล้วเปียกหวานเชียบโมเยลครับนี่ขอไปพลิกครับไม่ได้เปียกและพลิกเหมือนจะต้องชุบเพื่อนก่อนครับชุบทางจีโน่โกโลโกโซบอยครับนี้ฮะและโยชิก็ยังนอนอยู่แล้วบีมเด็กรีเมนวัดอยู่ข้างหลังคุณผู้ชมฮะและยังไงตีซ้ายตีขวามาตีได้ไหมแล้วบอกว่าวงนี้ใครจะครองวงนี้ใครจะคุมมาปล่อยตัวลามปล่อยเลี้ยงลามอยู่แต่ว่าโฮปล่วงลงล่วงหล่นแล้วเขาบอกครับเหมือนกับเมื่อกี้จะ
แปดคน ครับ อืม อืม จะได้มาเยอะแล้วนะ
คนได้เปรียบแต่เหมือนจะไปตายหมดเลยหรือเปล่าครับว่าวฮะตรงนี้เอ้ย
นั่นสิครับผม
เกิดอะไรกันขึ้นครับโฮปฮะ
อืมอ่ะยังไงฮะเลสตาลิบันครับโดนชุบออกมาแล้วตื่นมานี่จะไล่ลำไม้ของเขาได้หรือไม่ครับผู้ชมครับควักไม้ออกมาแล้วเป็นชอนครับผมที่โดนเก็บไปบายพลิกหวานเจี๊ยบโมเยลฮะ
อุ้ย โอ้โหแล้วเอาศพออกก่อนเลยครับผมไม่ห่วงชุบเพื่อนนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้จะเป็นยังไงกันต่อครับโอ้โห
โอ้โหเรารีได้ด้วยนะเสียไม่ได้ตอนนี้
เสียไม่ได้ก็รีได้ครับตรงนี้ฮะโฮปต้องรีทางซ้ายได้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าไม่รีนี่บอกเลยว่าเสียจังหวะคุณผู้ชมเออ
อืม ครับ อ่ะแล้วยังไงฮะมือไม้ซาตานกับไม้ซาตานมาเจอกันพลิกกับจูดี้โอ้โหแล้วโดนตีดึงกลับมาเก็บเอาต้อคิวไปพลิกมาถีบมาแล้วแล้วยังไงโอ้โหลุมล้อมด้วยราชันสีขาวเก็บ
อุ้ย อุ้ย
monster kill
พลิก
ไหลไหมโอ้โห้
โอ ย
โดนดับฝันไปก่อนเลยฮะ by just kidding ครับผม
ครับผม
โอ้แต่ยังไม่ห่างนะพี่โกเอ้าเก้าต่อสิบสอง
แล้วโฮเอ้ยแล้วเหมือนโฮปจะกลับมาแล้วครับว่าวฮะวงเมื่อกี้ฮะไม่รู้ reset ชุบกันเกิดหรือยังคุณผู้ชมฮะต้องมารอรับชมแล้วโฮปมาสิบห้าแล้วยังไงกันแน่คุณผู้ชมฮะใครจะขึ้นนำใครไม่นำผมงงไปหมดแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหสูสีตู่ตีครับตรงนี้เออ
ครับผมเออเนี่ยเดี๋ยว player พลิกกันไปพลิกกันมาเนี่ยฮะคือริวก็เก็บได้เหมือนกันแล้วไงวีเกลตัวเซอ้าวเซตหัวมาโยชิเซตมาบอกส่งเพื่อนไปชุบแทนครับเราเรียบร้อยตีแบบนี้ก็เสร็จเข้าให้ฮะโยชิเก็บริวไปได้ยังไงครับผมเก้าต่อสิบสอง
โอ้โห
player ยังไม่ห่างกันมาก score kill feed ก็ไม่ห่างกันเหมือนกันอ้าวไม่ถึงหลักสิบถือว่าไม่ห่างในชั่วโมงนี้ นี่ฮะครอบครัวหัวเหลืองยังไงบลูครับโอ้พยายามจะชุบบลูมาสไลด์ออกมาจังหวะพอดีโยชิได้ไหมตีหน่วงออกมาแล้วยังโอ้ต้องกด cancel ก่อนนะ
ชุบไม่ได้ครับกด cancel มาก่อนคุณผู้ชมฮะแล้วเวอร์เทคเซเว่นเซเรนสไตล์ตรงนี้โอ้โหแล้วกลายเป็นโยชิที่รีบไปคุณผู้ชมฮะเออตรงนี้แล้วโฮปกลับมาเป็นสิบห้าแล้วทางฝั่งของ
โอ้โห
SMD นี่ยังไม่ถึงสิบเลยคุณผู้ชมฮะแปดอีกครั้งครับผมวันนี้เป็นเวอร์เทคครับที่
อืม
trade ไป SMD ครับตอนนี้ทีทางพลิกไปเหมือนกันครับและไงสิบเอ็ดต่อสิบสองครับสกอร์สูสีอีกครั้งคุณผู้ชมฮะ
โอ้สกอร์เท่าด้วย
เออ
โอ้ยังไงฮะคือเกมนี้ผมบอกเลยสูสีเลยนะจูดี้จูไลจูดี้จูไลเอาตีสไลด์กลับมาบีแบบรีเมนใครจะแข่งกันมา โอ้โหแล้วจูดี้ครับไปตีบีมตีได้ยังไงไม่รู้นะแต่ตีไปแล้ว
เออนั่นตีได้ไงไม่รู้ครับตรงนี้ฮะโอ้โหเมื่อทิ้งล่างลำทิ้งล่างแยกไปคุณผู้ชมฮะและสูสีจัดห้าทีตรงนี้ยังไม่มีใครจบกันได้ครับตรงนี้ฮะโยชิอุดโดนซ้ำอยู่แล้วโหแล้วกลายเป็นไม้เดียวครับตรงนี้แต่แต่ตรงนี้เหมือนจะได้เปรียบนะเพราะว่ากลายเป็นเสียไม่ได้หลุดไปคนเดียวแต่ว่าเมื่อกี้ได้ดูชุบเพื่อนทางฝั่งโฮปขึ้นมาอีกสี่คนเป็นสิบเจ็ดเลยนะน้องว่าวครับ
อืม โอ้โหโอ้แล้วเทรดคืน อ่าโอเคครับผมอ้าวยังไงฮะโอ้คืออ้าวจากที่ผมดูเนี่ยดูเหมือนโฮป
เออ ไม่ผมผมผมว่านะในวงในในวงเมื่อกี้นะคุณผู้ชมฮะวงขวาครับไม่จบสักทีว่าวเห็นไหมวงที่อยู่บนเนินนะครับทางฝั่งโฮปเยอะครับแต่ว่าจบไม่ลงคุณผู้ชมฮะไม่รู้ใครยื้อให้อยู่ใครลื้อทางฝั่งเสียไม่ได้คุณผู้ชมครับโอ้โห
โฮปยื้อไว้ อ่า อืม อ่ายังไงฮะเจ็ดต่อสิบเจ็ดครับผมดูโฮปดีตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นต่อนิดหน่อยฮะมายังไงตีตอนนี้โอ้โหแล้วโฮปกลับมาเยอะแล้วฮะฝั่งซ้ายก็มาเยอะเหมือนกันโอ้โหแต่เสียไม่ได้ฝั่งซ้าย
ครับ โอ้แล้ววงเก้าเทรด
ตายหมดเลย
แล้วรีบชุบกันหนังไวคุณผู้ชมมาทั้งฝั่งโฮปครับตรงนี้ฮะเหมือนจะเป็นเวอร์เทคหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะโดนลื้ออีกแล้วโยชิเวอร์เทคโยชิเวอร์เทคตรงนี้ครับ
โอ้โห
โยไหนแล้วตรงนี้ตีมาเทรดไม่ตายอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะแล้วมาตายเป็นกระจุกกระจ้อนเอกระจุกกระกระจุกกระเฮ้ย
โอ้โห ยังไง
เป็นกระจุก
เป็นก้อน
กันนะครับคุณผู้ชมเออเป็นจุกกระจุกเป็นก้อนเออกระจุกกระจ้อนคืออะไรวะเมื่อกี้เออลิ้นเป็นอะไรคุณผู้ชมฮะ
อืม เออเอ้า
ต้องมาเริ่มมา reset คุณผู้ชมมาเรานี้มามีดมาจากทันเดอร์แอสเรียลครับต้องมาไล่จับก่อนครับตรงนี้ฮะ
ได้ไหม
ไม้วัดสู้ไม่ได้ก็เอามีดมาจับแทนคุณผู้ชมแล้วตรงนี้ไฟกลางครับเวอร์เทคต้องรีบกลับไปรวมเพื่อนแล้วจะจะไล่ปิดตรงนี้เรื่อยๆครับเป็น ultra kill จากฝั่งของเวอร์เทคครับโฮปก็เยอะไปนะคุณผู้ชมฮะเออไล่ปิดไล่อะไรกันมาครับตรงนี้
อืม
อืม
โอ้โหฮะโอ้ยฮะ ฮะ หัวเทคโอ้โหเฮ้ยพระเจ้า
โอ้โหแล้วไปหม่งเวอร์เทคกันหมดเลยคุณผู้ชมฮะแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับทางฝั่งโฮปทั้งที่ได้เปรียบเวอร์เทคอยู่แล้ว
พังหมด
unstoppable เลยครับแปดเก้า kill รัวๆครับเวอร์เทคครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้ย ทำเป็นเล่นอ่าอ่าแต่ก็ด้วยความที่ว่า
เออ
player ของโฮปตอนนี้ยืนเยอะกว่าครับผมคือเรื่องที่จะรีก็ได้ฮะต่อให้จะไปตีกันทำเป็นเท่าไหร่นะฮะสำหรับ
ครับ
โฮปนั่นเองฮะ
อืม
อืมหืมนี่
และเออครับตรงนี้มาไล่มาไล่จับมาแข่งรับอย่างเดียวเลยครับว่าวฮะแข่งรับปาดมานี้หัวยังไม่แตกครับแล้วทิกใหม่ทิกกลับมาตรงนี้ครับเรื่องที่จะแข่งรับเอาครับเพราะว่าวอะไรครับป้องกันรีเพื่อนให้เกิดครับคุณผู้ชมตรงนี้มันปิดไม่ลงอีกแล้วคุณผู้ชมฮะทั้งหลับอ้าวแล้วเรียบร้อยเวอร์เทคเททางบูไปก่อนเลยซ้ำยังไม่ตายครับและไงครับผมเอาศพออกครับโอ้โห
โอ้แล้วโดนดึงศพออกเลย
เวอร์เทคก็ต้องเล่นคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะโดนทางโฮปจับโฮปบอกไม่ต้องผมไม่รีบครับพี่เออเอาเลยผมจับให้อันนี้มันไอตัวนี้ลั่นพี่บอกเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> ผมขี้ขวาแข็งไปนะฮะแข็งรับแทงทีนึงแล้วมาปิดงานครับบีมเด็กรีเมย์นะคุณผู้ชมฮะตรงนี้โอ้โห
อืมเออก็ player ของ SMD เนี่ยผมเชื่อว่าเก่งทุกคนนะแต่ว่าอาจจะ
ใช่ใช่
ติดตรงที่ว่าอาจจะชุบช้าไปนิดนึงนะความแบบว่า
อาจจะชุบช้าหาเพื่อนกันไม่เจอครับใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
เข้ามือกัน อืม
ก็ต้องให้ความขยันชุบของของทางฝั่ง
นี่แหละฮะ
SMD นะคุณผู้ชม
เออ
แต่ทำไปเล่นไปว่าวพูดเป็นปุ๊บไปมาโฮปก็หกสิบสองคิวนะเปล่า
ครับอืม
จบอะก็เยอะอยู่ดีนะตรงนี้ครับแล้วพลิกหวานเจี๊ยบโมเยลครับ ultra kill ไปครับผู้ชมโอ้โห
โอ้โหผมว่าสกอร์ไม่ห่างว่ะแต่คือสกอร์สูสีอ่ะ
แต่หมดแล้วครับว่าวใช่แต่
นะโฮปก็ได้ค่า โฮปก็ได้ค่าเยอะเหมือนกัน
อืม
SMD ก็ได้ค่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าแพ้ทีมนี่แหละผมว่าได้เป็นทั้งทีมมากกว่า
แล้วใครครับตรงนี้ครับเนี่ยไปเล่นกันถึงไหนครับวาเลนฮะอ้าว
อืมตาวาเลนนะตาวาเลน
เออแล้วไงวาเลนครับแถบเล่นตรงนี้อยู่ครับอ่าไงครับผมเป็นทางเซโนเลิฟเลสตาลิบันครับแถบไปแถบมาแล้วเรียบร้อยครับผมเอาแล้วครับเอาแล้วจุยผู้ชมฮะแล้วชัยชนะในแมตช์แรกราวที่หนึ่งตกเป็นฝั่งของทีม
โฮ
โอ้ บ
มาแล้วมาแล้วฮะ ราวที่หนึ่งของโฮปเขาครับผมอ้าววันนี้นะถึงแต้มสกอร์ของเขาเนี่ยนะจะเป็นรองอยู่สองแต้มแต่ฝีมือฮะ ขอให้ไว้ใจใครก็ได้แต่ต้องไว้ใจโฮปนะอ่า
อืม ชื่อเขาบอกนะโฮปแปลว่าอะไรครับน้องหวังไอ้น้องน้องว่าวความหวัง
ความ นะความหวัง
เออ
เมื่อกี้เป็นน้องหวังซะแล้วฮะอ่า ยังไง มางานนี้ ตายไม่เป็นนะ ไปเล่นกันแน่นอนนะแบบนี้
อืมมา
เราตกใจให้นึกว่าหูฟังผมเบา
แล้วถ้าแล้วผมบอกให้นะแล้วถ้าโฮปนะครับได้แมปแรกมาก่อนความกดดันเสียไม่ได้เขาไม่กดดันอยู่แล้วเขาเขาเนี่ยเขาเข้ารอบอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะ
ถูกต้องเขาเป็นหัวตาราง
แต่ความกดดันของทีมอื่นน่ะที่ที่มองเข้ามาเข้าใจไหมว่าที่นี่อยู่ในสายเดียวกันนะครับ โอ้โห
นะ
ครับยังไงฮะรอรับชมครับตรงนี้ฮะเสียไม่ได้เหมือนเล่นสิบเก้าคนนะนี้คุณผู้ชมครับโอ้โห
ครับ อ้าวมา นี่ฮะมองจากรถวิวมาครับผมก็จะเห็นเลยฮะตรงกลางไฟก็ยังเป็นช่วงของการยิงปืนอยู่นะครับผมได้มีการยิงเสร็จปุ๊บอ่ะเดแดกกลับมาด้วยนะฮะกันศพโดนดึงไปฮะ
อืม
อ้าวยังไงช่วงวัดปืนนะฮะชั่วโมงนี้นี่ถ้าเป็นวัดปืนนี่ต้องให้นิกกี้นะสองหมื่นห้าฮะ
อืม
ไม่รู้ไปยิงตรงไหนเหนื่อยซ้ายมือโอ้โหเนื้อปีกปีกปีกซ้ายปีกซ้ายห้อยเองเลยห้อยเองเลย
นิกกี้ครับโหมาไล่จับตัวหลุดแล้วโคบครับเลือกที่จะเปิดมาเล่นมุมสูงมุมนี้มาหลังจากที่ผู้เล่นทางฝั่งเสียไม่ได้นอนอยู่เยอะครับแล้ววาเลนโดนซ้ำฟรีอยู่อย่างนี้เป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับและโดนกดภูเคิร์ดเบรกมาตอนนี้จากทางฝั่งของทางเสียไม่ได้คุณผู้ชมฮะและยังไงครับไม่มีภูเคิร์ดกันทั้งคู่หรือเปล่าตอนนี้ก็เอาว่ามีดวงมีดวงหมัดวงอะไรกันไปวงนัวตัวเหม็นคุณผู้ชมฮะ
อ่า
ไม่มีไม้ครับคุณผู้ชมทั้งสองทีมครับหลังจากปืนเสร็จก็ไม่มีมีดไม่มีไม้ต่อครับเอา คนเล่นไม้ก็มีแต่หมัดครับไม่มีมีดคุณผู้ชมฮะเออต่อยตัดกันไปครับผมตอนนี้ผู้เล่นของฝั่งโฮปมีอยู่สิบเก้าครับแต่ฝั่ง เสียไม่ได้ตอนนี้มีอยู่สิบเจ็ดครับ
สิบหก
เออสิบหกแล้วด้วยคุณผู้ชมฮะ
อ่า อืมอ่าใกล้เคียงกันนะครับผมอาจารย์คิดดิ้งยังไงฮะเอ็กเด็กเซนโซครับผมเอ็กรักเซนโซเข้าไปอ้าวมา just kidding just kidding อ้าวซุนซุนอ้าววิดีเฟเดเกเดเกเดเกมาแฮกอ่ะมีฮุกซ้ายต่อยขวาอืมเอาแค่ท่อนฮุกก็พอละอ่ะ
นะฮะนะ
ยังไงสิบห้าต่อสิบเก้า
แล้วผู้เล่นเสียไม่ได้เหมือนเหมือนจะเริ่มลดลงอยู่แล้วน้องว่าวครับผู้เล่นทางฝั่งโฮปยังคงอยู่ที่สิบเก้านะครับผมแล้วเซฟแคนไฟยืนทำอะไรครับว่าวฮะ
อืมนั่นสิฮะ
ผู้เล่นทางฝั่ง SMD นี่ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวตอนแรกคิมโตเสร็จปุ๊บเซฟแคนไฟต้องคุยหน่อยคุณผู้ชมฮะใครเป็นแฟนคลับ
เดี๋ยวคุยหน่อยนะคุยหน่อยนะ
SMD นะครับ
อืม
ยืนทำอะไรครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้
ครับอ่ายืน
โอ้แล้วไม้มาแล้วครับพอพอถึงช่วงกลางเกมครับตรงนี้ฮะทีมไหนที่พร้อมกว่าคุณผู้ชมอย่างโฮปคุณผู้ชมมาตอนนี้ก็ขึ้นนำเป็นสิบเจ็ดต่อเก้าคุณผู้ชม
ครับผม
เออ
มายังไงฮะแปดคนสุดท้ายของเสียไม่ได้เก้าคนสุดท้ายโฮปมีสิบเจ็ดคนครับผมสิบหกคนนะ player เหลือๆเลยครับสำหรับโฮปตีเล่นยังได้ฮะตอนนี้ฮะแต่เสียไม่ได้เนี่ยสิบ
ครับ
player สุดท้ายแล้วครับ
อืมผมว่างานเนี้ยครับคนที่ซวยอะครับไม่ใช่เสียไม่ได้ครับว่าวครับ
อืมเขายืนรอแล้ว
รู้ไหมใครฮะ ฮิโรชิครับถูกต้องครับโอ้โหต้องไปตรงไหนต้องมีไปการไปเคลียร์หน่อยฟ้าต้องคุยกับหลุยหน่อยแล้วตรงนี้ฮะเล่นกับฟ้าอย่างตึงเล่นกับโฮปยังไงครับเนี่ยโอ้คุณผู้ชมครับโอ้โห
ฮิโรชิ ครับ อืม อืมวอนสายฟ้าครับพิจารณาแล้วฮะ
วอนสายฟ้าพิจารณาครับไม่รู้ฟ้าน้องฟ้าดูอยู่หรือเปล่าวันนี้ stream หรือเปล่าครับ
อ่าวันนี้ไม่ stream นะ
ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream ครับวันนี้ฮะโอ้โห มันจะไปดู react ซะหน่อยครับวันนี้ฮะ
<laughs> เออ
เออ
แล้วพรุ่งนี้คือฮิโรชิเขาแข่งด้วยนะ <laughs> เป็นวันสุดท้ายวันสุดท้าย
ใช่ครับ <laughs> พรุ่งนี้โยชิแข่งใช่ครับ
อืม อ่าอ่ะก็รอลุ้นกันไปครับฮิโรชิ
แต่จะจะพูดอย่างนี้คุณผู้ชมฮะจะพูดว่าเขาโยนไหมเขาไม่โยนหรอกเขาก็เล่นเต็มที่ครับผู้ชมฮะแต่ว่าแค่อาจจะมีบางช็อตอาจจะเป็นการผิดพลาดเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการ cast การหลุดหรือว่าการไม่พร้อมมันผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผู้เล่นทางฝ่าย SMD เขาก็เล่นเต็มที่ทุกๆคนนะว้าวที่เขาเล่นอยู่เนาะเขาพยายามเพราะทางฝั่งโฮปเขาก็ไม่ได้ไม่ได้หมูคุณผู้ชมครับที่คนที่เข้ามาถึงรอบนี้คือเขาก็ตั้งใจเล่นกันทั้งสองทีมเลยคุณผู้ชมเนาะแปดแต่พอทางฝั่งเสียไม่ได้เขาก็พยายามชุบกันอยู่นะเห็นไหมแปดเก้าคนอืม
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้องฮะ ครับ โอ้แต่ปกติเนี่ย line up ของเสียไม่ได้นี่จะเห็นอ่าตะหลุยนะตะหลุยกับตาเซลิด
อืมอาจต้องบอกว่าอาจจะไม่มีหลุยนำทัพเลยแบบว่าอาจจะงงๆกันนิดหน่อย
อ่าวันนี้ฟอร์มผิดอ่า
ใช่ใช่แต่ต้องถามว่าคนลื้อคนเล่นอะไรไม่ว่าจะเป็นชอนหรือว่าเวอร์เทคหรือใครทุกคนก็ยังอยู่เหมือนยังอยู่เหมือนเดิมนะตัวลื้อก็ยังลื้ออยู่นะแถมยังมีคิมโตอีกเนาะว่าเนาะเออ
ยังเหมือนเดิม ถูกต้อง ถูกต้องไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นหรอกเออผู้ชมก็คิดเยอะ
อืม ใช่ครับ
<laughs> สายฟ้าบอกโอ้ยเอาแล้วมึงเล่นกูแล้วไอ้ดี
ครับ
<laughs> อ่า โอเค นะครับผมผู้ชมครับเอาสิบต่อสิบสามครับก็ยัง ครัวเคลียร์กันอยู่ฮะครัวเคลียร์โนเนียครัวซอง
นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าโฮปเขาจะเล่นเป็นกรุ๊ปเขาบอกเห็นไหมซึ่งทางฝั่ง SMD เขาก็ไม่ได้โยนผมมั่นใจว่าเขาไม่โยนนะเขาก็ยังกักศพอะไรเล่นกันอยู่ตามแผนตามระบบก็ไม่มันไม่มีใครอยากแพ้หรอกครับคุณผู้ชมฮะน้องว่าวฮะซึ่งเกมนี้ก็ยังไม่จบอาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้
อืม ครับ
SMD ใครจะรู้ถ้าโฮปแบบว่าไม่เน้นแล้วเล่นกันไม่มีแบบว่าขาดสติอะว่าวครับแต่ว่าโฮปเห็นไหมเล่นเล่นเหมือนแผน
อืม
roleplay เลยครับดึงศพไปด้วยไปด้วยเห็นไหม
ไปได้ด้วย
ย้ายบ้านย้ายบ้านไปด้วยคุณผู้ชมฮะตรงนี้อืม
อืมอ้าวแล้วยังไงฮะ ชั่วโมงนี้ฮะ นี่ก็กำลังจะเข้ามาเปิดไฟครับผมยังไงอ้าวมา ลิวฮะก็มาครองพื้นที่ครับเสียไม่ได้ฮะสิบสาม player ครับผมผู้ชมยังไงฮะโอ้แล้วตีไป headshot มาฮะโฮปชั่วโมงนี้บอกจุ่มเลยมึงจุ่มเลยโฮปจุ่มเลยมาจุ่มใช่ไหมลิวบอกชอบเลย
โอ้โห โอ้โหแล้วชุบกันเยอะมากคุณผู้ชมฮะตรงนี้
ชอบเลยงานจุ่มอ้าวงานจุ่มงานจุ่มมาเอาแล้วเกิดด้วยไงฮะอ้าวไล่อย่างงี้บ้านแตกไหม
ไปยังไงครับ
แตกไหม
ไม่รู้แตกไหมครับผู้ชมฮะตรงนี้ต้องมาดูครับว่าไม้คนที่เกิดขึ้นมาจะช่วยมาพลิกสถานการณ์เพื่อนได้ไหมต้องไม่ตายกันเพิ่มนะทางฝั่งของโฮปถ้าลุกขึ้นมาตายอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะและโยชิครับตรงนี้ยังคง on fire ยังคงลั่นอยู่ครับเล่นกับทางหลิวอยู่ครับหลิวขอไปครับและไงครับเก้าต่อสิบเจ็ดแล้วเสียไม่ได้ขึ้นมาสิบเจ็ดเสียไม่ได้เกิดหมดแต่ว่าโฮปไม่เกิดครับว่าวครับ
อืม อืมนั่นสิฮะอ้าวยังไงล่ะเนี่ยแบบนี้
อ่า
บทจะตึงก็ตึงมาแล้วฮะจัดไปบอกไม่ตึงใช่ไหมมาเดี๋ยวตึงให้ดู
อ่า
มา
นั่นนะสิครับผมถึงบอกครับไม่มีใครโยนหรอกครับคุณผู้ชมเกมการแข่งขันแบบนี้ฮะเนาะอืม
สิ อืมนี่ครับแปดคนสุดท้ายครับผมของ player โฮปครับคุณผู้ชมครับมาเจ็ดคนสุดท้ายของโฮปฮะโดนยัดมาแบบนี้ยังไงอเล็กราชันเอ็กเหล่าซือพยายามวิ่งขึ้นมาแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับคาซี่เคซี่ก็โดนเหมือนกันนะพอชแอสเรียวอยู่ไกลๆกับเรสตาลิบันบอกชุบให้หน่อยได้ไหมอ่ะโอเคชุบให้แพทริกกับเรสครับพยายามจะดันเข้าไปหาจุดที่เพื่อนนอนอยู่ฮะแบบนี้แต่ว่า player มันเยอะเหลือเกินนะเรสตาลิบันครับตัวเซโซเซอโนนิเมกันไปเรียบร้อยฮะโดนอนิเมปิดไปและพอชแอสเรียวก็โดนตามไปเป็นการบายจัสคิดดิ้งและคนสุดท้ายเราจบเกมครับผมคุณผู้ชมฮะชัยชนะในราวนี้ได้แก่ทีม
S
S M
M D
นั่นไง
โอ้ เล่นดีจริงๆครับเล่นดีครับต้องบอกว่าพลิกกลับมาได้ถึงความนิ่งของแล้วครับผู้ชมฮะ
ถูกต้อง
แล้วมาดูกันครับผู้ชมตอนนี้สกอร์ เอ็ม วี พี เป็นใครยังไงครับว่าวครับ
ครับผมเสียไม่ได้ครับเป็น Vertex ครับผมยี่สิบ kill death สี่ฮะแล้วก็โฮปครับผมเป็นพิกวันเจี๊ยบโมเยลสิบเจ็ด death ห้านั่นเองครับ
โอ้โหน้องว่าวก็ดูเอาแล้วครับผมว่า สี่สี่คนสี่คนบน
พอๆเลยนะ
SMD ครับหรือกันพังคุณผู้ชมฮะ
อืมได้เห็นเลยฮะ
อืม เขาเล่นสิบเก้าครับอาจจะเสียเปรียบนิดนึงคุณผู้ชมมาคิมโตหลุดไปครับผมเนาะ
ครับผม
อ่า
อ้าว
มาวัดกันที่เกมที่สองแล้วคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เล่นสิบเก้าแล้วยังแพ้โฮปแล้วน่าจะต้องคิดแล้วครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับเออ
ครับ อ่ะก็ ยังเดี๋ยววินที่สองเดี๋ยวรอสักครู่ฮะ อ้าวมา ที่แบนครับ อ่ะและแมปที่ได้มาเป็นเมืองบนนะโอ้โหวันนี้ได้รับชมฮะ
ในเมืองเออจะบอกไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะเปล่าเนาะ
อืม
แบบนี้อืม
หาดูยากเหมือนกันนะแบบนี้
ครับ
อ่ะไอเทมที่แบนครับเป็น Regenesis ครับ กันโหมด Miracle Revise และ โซไหมโซโซล็อกโซล็อกหรือ Nano Damage อ่ะเป็นโซล็อกนะครับผมฝั่งตรงข้ามไม่สามารถอุ้มฝ่ายทีมเราได้ ไอเทมที่แบนครับเป็นรอบนี้ฮะอ้าวเรียบร้อยครับผมเป็นไม้พูนะครับผมและ debuff damage ครับ damage จะวุดเบาลงนั่นเองและก็ไม้พูจะได้เล่นสุดเกมเลยนะครับผม
ต้องครับแมปนี้ก็ลองมารอรับชมแล้วครับระหว่างเสียไม่ได้แล้วโฮปครับว่าตอนนี้แบ่งกันไปคนละแต้มครับต้องมาดูครับว่าแมตช์นี้ถ้าเสียไม่ได้ได้สองแมตช์เลยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเสียไม่ได้จะได้อีกสามแต้มครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าโฮปได้มาหนึ่งราวนะครับผมก็แสดงว่าเราจะแบ่งแน่การันตีและแบ่งแต้มแน่นอนว่าวเนาะอืม
อืม อืม
ครับ
อ้าวมา เราจะเริ่มการแข่งขันในห้าวินาทีครับผู้ชมครับโฮปกับเสียไม่ได้ มาแล้วมาแล้วครับผู้ชมครับเป็นบีมเด็กรีเมนนะวันนี้ตากล้องนี่จับมาตรงนี้เลยฮะโอ้แล้วไปท่านะโอ้ยดีปั๊มหลบใช่ไปก่อนนะอ่าแล้ว
อืม
first blood ครับจะตกเป็นของใครครับผู้ชมครับแล้วมาเป็นโฮปเชอริงแกนครับผมเก็บมาก่อนมาหนึ่งศูนย์ สองศูนย์มาแล้วโฮปเก็บ double kill มาเก็บแพทริกมือไม้ไปได้
อืม
ยังไงสองต่อสองมาตรงนี้ครับผู้ชมครับเป็นโยชิแล้วโฮปครับผมเก็บ triple kill ไปแต่ไปโดนเพื่อนตัวเองอย่างชอนบีมเด็กรีเมนนะตรงนี้ฮะโดนสนับจับมาก่อนเลยนี่ฮะคือตัวสำคัญนี่ต้องไล่จับกันก่อนครับแต่ไปมาดูเป็นโฮปนะที่สกอร์เนี่ยมาหกต่อหกเอาเจ็ดต่อหกเอาสูสีเอาเจ็ดต่อแปดเอาไล่กันไปสลับกันไปสลับกันมาเจ็ดต่อสิบเอาโฮปเริ่มหนีห่างแล้วครับผมเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
ถูกต้องครับ อ๋อ แต่จะบอกว่าผู้เล่นทางฝั่งโฮปกับทางฝั่งของเสียไม่ได้เท่ากันเลยครับน้องว่าวฮะแต่ทางฝั่งเสียไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ชุบฮะต้องบอกว่าลื้อเน้นลื้อก่อนคุณผู้ชมฮะแต่ทางฝั่งของโฮปนี่เน้นชุบก่อนครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะแต่พอเราก้มชุบนะครับมันก็จะมีจังหวะที่ทำให้ผู้เล่นของทางฝั่งเสียไม่ได้นี่ได้ตีหัวเปิดๆนี่ครับบอกเห็นไหมฮะอ่า
อืม ยังไงฮะโอ้โหแล้วพี่โกจังหวะเสียไม่ได้นี่
ครับ
มาแล้วไง ของมันขึ้นแล้วไง
on fire และ on fire แล้วของเครื่องมันขึ้นแล้วครับว่าวนี่ฮะ
อืม
เออ แล้วจูดี้จูลายจูลายครับเมื่อกี้โอ้โห
นี่อ่ะ ไงอ่ะเนี่ยฮะบทจะมาบทจะมาเครื่องมันติดใครก็หยิบบิดผมไม่ลงฮะเออเอามา just kidding ครับมาตีมาเอ้าไม่แต่มงไม้ฮะตรงนี้เอาไงใครจะเล่นฮะเลสตาลิบันโยกหลบออกมาแล้วมาวัดกันตรงนี้ซึ่งซึ่งหน้ากันไปเลยวัดกันเลยว่าใครเก่งใครเจ๋งใครยืนนานสุดแล้วโฮปมาขอแจมด้วยมาทุบใครใครทุบเกิดใครไม่ทุบหรือยังไงใครจะไปหรือใครจะไปก่อนเราเรียบร้อยครับเป็น
อืม
just kidding มาต่อแล้วเรียบไหมโฮปโอ้โหแล้วตัดภาพมาตรงนี้ฮะเป็นโฮปครับผมได้เก็บเรสตาลิบันไปได้ฮะจากคิวฟีดแล้ว
อ่าถูกต้องครับ และบีมเด็กดีเมนโดนสนับโดนมีดจับคุณผู้ชมครับปล่อยให้ทางแพทริกวูดครับวิ่งเข้ามาลื้อกลางวงไฟแทนแต่สิบแต่สิบเจ็ดต่อหกผู้เล่นนี่มันก็ยากคุณผู้ชมฮะถ้าตรงนี้ไม่ลื้อบทนี่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเขาบอกครับที่จะมาลื้อแล้วจะ
อืม
มาชุบให้เกิดขึ้นได้เขาบอกครับตรงนี้ฮะอืม
ครับผมอ้าวแล้วยังไงฮะสาม player สุดท้ายของโฮปครับผมผู้ชมครับวีเกลฮะก็โดนไปเหมือนกันแล้วทันเดอร์แอสเรียลยังไงจะพยายามจะมาจุ่มศพเพื่อนแต่ว่าศพ ของเพื่อนนี่คือเยอะเหมือนกันแต่ที่เยอะๆคือ SMD คือเขาไม่ล้มเลยฮะ เนี่ยฮะนอกจากว่าเขากำลังมาตีกันเองตอนนี้แหละ
ครับ
โอ้โหแล้ว win ที่สองฮะราวที่สอง ราวที่สามเข้าไปฮะชัยชนะครับผมตรงไหนฮะอีกหนึ่งฮะ
ไม่แน่ใจมันอยู่ไหนครับหนึ่งคนครับ
อยู่ไหน
อยู่ตรงกลางหรือเปล่าครับ
ฮะตรงกลางแล้วติดตึกแล้ว
ไม่ใช่ครับน้องว่าวฮะอ๋อติดตึกครับโยชินั่นแหละครับอ่า
เนี่ยดูดูวิ่งไปตึก อืมนั่นไงฮะติดตึกจริงด้วยนะครับผมอ้าวแล้วมาครับผมอ้าวราวที่สามครับแมตช์ที่สองชัยชนะได้แก่ทีม S
S M
D
D
อ่าโอเคครับผม ก็จบไปแล้วครับผู้ชมครับสำหรับราวที่สามฮะ
อือหือ
โอเคก็เดี๋ยวมาเราดู อีกราวหนึ่งฮะเราตัดสินเลยนะครับผมว่าใครจะได้สามแต้มหรือจะแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับผม SMD ฮะ win เดียวสุดท้ายนะเขาจะได้เข้าเขาเข้ารอบอยู่แล้วนะแต่เขาจะได้อีกสามแต้มนะครับผมอ่ะโฮปครับถ้าวันนี้โฮปได้แต้มเดียวนี่โฮปยังต้องได้ลุ้นกับฮิโรชินะ นะฮะ
ถูกต้องฮะคุณผู้ชมฮะ
อืมคือถ้าโฮปเนี่ยเขาได้ไปแต้มเดียวเท่ากับเขาได้หกนะพี่โกและถ้าฮิโรชิมูให้เจอกับเคทูโทฟี่แล้วฮิโรชิชนะเคทูมาได้เท่ากับว่าเป็นหกเท่านะต้องวัดไฟแล้วนะ
ต้องวัดไฟนะคุณผู้ชมฮะอ่ามาดูครับต้องบอกหนึ่งแต้มของทางฝั่งของโฮปก็สำคัญมากๆคุณผู้ชมฮะและไงแพทริกวดูนมาตอนนี้เหมือนกัน kill feed จะยังสูสีครับไม่ต่างไม่ห่างกันมากผู้เล่นทางฝั่งโฮปลดลงอีกแล้วคุณผู้ชมฮะต่ำไปแล้วครับเหลือสิบเอ็ดผู้เล่นนะฮะทางฝั่งเสียไม่ได้มีอยู่สิบหกครับวงลื้อหรือว่าการเล่นวงไฟนี่เหมือนจะเป็น SMD จริงครับว่าวครับเซตนี้ที่ลื้อมานี่เล่นกันดีกว่าเห็นได้ชัดครับน้องว่าวฮะ
อืม ครับผมนี่ฮะจูดี้จูไลจูไลตีมาแล้วยังไงหลบปั๊มยาสวนมาโอ้โหแพทริกก็หลบออกมาเหมือนกัน นี่ยังไม่เลือกที่จะวัดครับโอ้โหเนี่ยฮะแต่ player ของเสียไม่ได้ตอนนี้ครบครับยี่สิบต่อเก้าฮะ โอ้โหนี่แทบไม่ล้มเลยฮะ
โอ้โห จี จี ครับน้องว่าวอย่างนี้ครับถ้ามาโดนรวมศพอย่างนี้ฮะ ชุบยากแล้วครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีโอเมก้า เอ ดี ไหมครับถ้ามีอาจจะได้เห็นอยู่ครับตรงนี้หมดแล้วสาม สองผู้เล่นตรงนี้โอ้โหก็
โอ้โหลีไม่ขึ้นแล้ว
ทำดีแล้วครับเครื่องต้องบอกว่าเครื่องติดแล้วครับทางฝั่งของทาง
เอสเอ็มดีนะ
เอส เอ็มดี ครับว่าวอืม
อ่าคือถ้าเครื่องเขาติดนี่อะไรก็ <laughs> บิดเขาไม่ลงแล้วฮะชั่วโมงนี้
อืม
นะฮะแล้วหนึ่ง player คนสุดท้ายครับผมแพทริกครับ ตีมาหนึ่งทีอ้าวโดนมีดยัดมาโฮปล้มให้แล้วโฮปไปตีเพื่อนครับแล้วโฮปก็ไปตีเพื่อนอีกเอ้าไม่รู้นะฮะในเนี่ยผมแล้วชัยชนะในราวที่สี่ได้แก่ทีม เอส
เอส
เอ็
เอ็
ม
ม
ดี
ดี
โอเคครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของเสียไม่ได้ด้วยนะครับผมที่ เอาชัยชนะไปนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจกับ
เนี่ยครับว่าวว่าวว่าวดูสกอร์ดูนะครับเห็นไหมฮะว่าทางฝั่งของ
ผู้ชนะผู้แพ้ด้วย
SMD ครับดูครับชอนสเกิร์ตครับเก้าสิบครับโฮปครับเจ็ดหนึ่งครับ บี ทู ริวทุกคนตีหมดเลยครับเห็นไหมไม้ฝั่งฝั่งฝั่งของทาง SMD ทางฝั่งโฮปนี่แทบจะไม่มีคิวเลยครับน้องว่าวฮะอ่า
อืมโอ้
คือไฟกลางโดนจริงๆครับทางฝั่งของโฮปอันนี้ก็ต้อง ยอมรับนะคุณผู้ชมครับทางฝั่งของทางโฮปครับ เอ็มทีครับถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว
ครับผม
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันใน
สำหรับ
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด
เชี่ย
AllStar Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง